กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ หาเรื่องกล่าวขานมาแล้ว สามหนุ่มถึงกับส่างเมา เมื่อเจอผีกระสือห้อยไส้ลอยแสกหน้า เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นโปรดสดับรับฟังกันต่อครับ มีเรื่องราวของผู้บ่าวลาวเคยเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนวันนั้น เขาได้ชักชวนเพื่อนสองคน เพื่อที่จะไปเล่นสาว เกี้ยวสาว จีบสาวอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างกันจากหมู่บ้านของชายหนุ่ม น่าจะประมาณราวๆ2 กิโลเมตร ส่วนทางที่จะไปนั้นจะเป็นทุ่งนา ส่วนทุ่งนานั้นได้เก็บเกี่ยวแล้วเหลือแต่ตอซัง เมื่อพบค่ำเขาก็ได้นัดเพื่อนสองคนเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเขาก็ได้เตรียมตัวเดินทางที่จะออกไปจีบสาวอีกหมู่บ้านหนึ่ง เขาได้ซื้อเหล้าขาว2 ขวดใหญ่ ติดไม้ติดมือไปด้วย ขณะเดินทางผ่านทุ่งนา เขาก็พากันรินเหล้ากินไปเดินไป เพื่อยอมใจ เวลาเจอสาวจะได้กล้าคุยไม่คะไม่เขิน พอสามหนุ่มเดินทางมาถึงบ้านสาวงามแห่งหมู่บ้านนี้ เขาก็ได้ขออนุญาตแม่พ่อทางฝ่ายหญิง เพื่อเข้าไปนั่งเล่นในบ้าน พ่อแม่ของฝ่ายหญิงก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี และได้ปล่อยให้ลูกสาวของตนนั่งคุยกับสามหนุ่มตามลำพัง ส่วนสามหนุ่มก็คุยสาวแบบเพลินๆ เฮฮาตามประสาวัยรุ่น พอตกดึกประมาณ5 ทุ่ม สามหนุ่มก็ขอลาพ่อแม่ของทางฝ่ายหญิง และได้ลาสาวงามเพื่อที่จะกลับบ้าน เขายังเหลือเหล้าขาวอีก1 ขวดใหญ่ ขณะเดินทางผ่านชายทุ่ง ยามค่ำคืนเดือนมืด เขาก็ได้รินเหล้าขาว กินด้วยเดินไปด้วยสนุกสนานเฮฮา หมาก็เห่าหมาก็หอน สามหนุ่มไม่สนใจใยดีอะไรเลย ก่อนถึงหมู่บ้าน สามหนุ่มก็ได้ผ่านชายทุ่งนา ก็เริ่มแปลกใจ ได้มองเห็นไฟลอยแวบแวบ สามหนุ่มก็ได้ถามกันไปถามกันมาว่า ไฟอะไรวะ ไฟอะไรวะ และแล้วไฟดวงนั้น ก็ค่อยๆลอยใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จนเริ่มมองเห็นได้ชัด สามหนุ่มตกใจถึงกับส่างเมาเลยทีเดียว พากันร้องผีกากากาสือผีกากากาสือ ส่วนไฟผีกระสือก็ได้ลอยใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา จนมองเห็นใบหน้าอย่างชัดเจนว่าเป็นกระสือผีผู้หญิง ลำไส้เป็นพวงยาวย้อยแสงแวบแวบ ออกที่ดวงปอด และออกที่ดวงตา สามหนุ่ม จึงได้พากันวิ่งหนีดวงไฟผีกระสือ ส่วนผีกระสือก็ไล่ตามสามหนุ่ม จนประชันชิด จนสามหนุ่มวิ่งแทบไม่ทัน และแล้วสามหนุ่มก็คิดได้ว่า ผีกระสือนั้นกลัวไม้หนาม พวกเขาจึงได้พากันมองหาไม้หนาม แต่พวกเขาก็โชคดี ได้ไปเห็นหนามไม้ไผ่ พวกเขาจึงนำหนามไม้ไผ่ มาถือไว้คนละอัน แล้วพวกเขาก็ได้แกว่งหนามไม้ไผ่ แกว่งไปแกว่งมา จนผีกระสือหยุดไล่พวกเขา และแล้วพวกเขา ก็ยืนแกว่งไม้หนามไม้ไผ่ จนผีกระสือ ลอยแวบแวบแวบแล้วหายไป ในความมืด เขาได้เล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง ว่าผีกระสือนั้น กลัวหนาม ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ หาเรื่องกล่าวขานสวัสดีครับ